มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เอ้า คนน้อยไม่ไปโรงเรียน คนน้อยเรียนออนไลน์เหรอ คนน้อยเรียนออนไลน์ สวัสดีครับพี่นาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเอาปลาแดก
เอาปลาแดกบ่
เอื้อยจากเดนมาร์ก
โอ้
เพิ่นว่าเอาปลาแดกไว้เฮ็ดกินแน่ว่าซั่นว่า
ปลาแดกส่งบ่หรือว่า
บ่ สิเอาไปไว้
เอาไปไว้บ้าน
เพิ่นให้ทีมงานนี่ล่ะ เอาไว้
อาจารย์
อาจารย์นักดนตรีเอาไว้กินกัน เอาถือเป็นแพ็คอย่างนี้เลย ไม่ต้องใส่กล่องก็ได้
เอาเป็นแพ็ค
เดี๋ยวผมจะใส่รถเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
รถเลยค่ะ
ได้แล้วเด้อเอื้อยเด้อ เอื้อยฮักบอสโจ เอื้อยฮักจารย์หลอยนี่แหละ จากเดนมาร์กเพิ่นว่า
ขอบคุณ
คนน้อย คนน้อย เรียนหนังสือคุณแม่ตีไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ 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 โอ้ย เพิ่นงอแงว่าน่ะ <laughs> ป๊าป๊าไปไหน ป๊าป๊า ป๊าป๊าไปไหนคะ เนาะ พี่โทนี่ล่ะ พี่โทนี่ตีกลองไหม พี่โทนี่อยู่บนห้อง โอ้ย ถืกแม่ฮ้ายหน้าบูด แต่ลิโตนหลานน้อยข่อย คุณแม่ด่าเหรอ คุณแม่ด่าไหม ด่ามากไหม หนู เสียงดัง <laughs> เสียงดัง <laughs> ไป เดี๋ยวลุง น้าหลอยเอาปลาร้าไปให้ก่อน ได้แล้ว ได้แล้ว มาเอาปลาแดกสิเข้าไปเฮ็ดแนวกินกันนะครับพี่น้อง เมื่อคืนหาปลาขอนม่วนกุ๊บตีบเลยกับบอสเมื่อคืนนี่นะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ
จ้า ไผอยากได้ปลาแดกก็อย่าลืมพี่น้องเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย พอแต่สอนการบ้าน โอ้ แต่สอนอันเรียนออนไลน์ แต่ละวันนี่พี่นางก็วุ่นวายอยู่กับปลาแดกนี่นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ป๋าอำนาจก็มีหน้าที่แพ็คส่งคือกันติ <laughs> แผนกเลาะ นี่นะครับ ปลาแดกแซ่บปากแดงพี่น้องเอ้ย ใส่ตำบักหุ่ง ใส่ต้ม ใส่แกง ใส่ได้เบิดซุแนว เอา ขอบคุณครับพี่นาง ไปแล้ว ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วตัวเล็ก บ๊ายบาย คนหน้างอ บ๊ายบายนะหลอยหน่อย โดนแม่ด่าใช่ไหม นั่นเหงือกหัวงอก <laughs> ไปแล้ว น้าหลอยไปแล้ว น้าหลอยไปแล้ว ไปพี่น้องมาเลยครับ เข้าไปโดมครับ ขอบคุณสำหรับปลาร้า ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่เพิ่นให้มาซื้อปลาร้านะครับ เด้อ เอื้อยฮักเอื้อยแพงนะครับ เทิงซอยจุเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็เลยมาเอาปลาแดกให้เพิ่นนะครับ ตามที่เพิ่นบอกมา เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งแนวกิน เข้าไปโดมก่อน สิไปซื้อตำบักถั่ว ไก่ย่าง แล้วก็สู่อาจารย์นักดนตรีกินกันนะครับ ตำบักถั่วไก่ย่างนะครับ อาจารย์ไพจิตรกำลังนึ่งข้าวถ่าอยู่ทางพุ้น เพราะว่าอาจารย์หลอยเอาผ้าออกมาปั่น ก็เลยมาเอาแนวกินไปสู่อาจารย์กินนำนะครับ พ่อแหลมก็กำลังแกงปลาขวัญเพิ่นเมื่อคืนนี่ อ่ะ ไป บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าว มาฮอดแล้วบาดนี้ นี่ ได้แล้ว โอ้ ไก่ย่างตัวเบ้อเร่อเลย กับตำบักถั่ว ปลาแดกลงไปไว้ก่อน เย้ยมาหนักเถอะ ไป ใส่ละอาจารย์นักดนตรีข่อยผู้ใดอยู่นี่แน่นอ พี่ไม่พี่เมยอยู่บ่เนี่ย กินข้าวกินข้าวเด้อ เฮล เอ้าเจ้ตัวเนี่ยใส่ละพี่ไม่เด้
พี่ใหม่ไปตลาดไปเติมน้ำมันรถตู้ให้
เต้ นี่ ตอนนั้นกินมาละไปกินข้าวน้ำกัน
จ้าเอาน้ำกัน
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมกันมาเด้อมาเด้อได้ปลาแดกพร้อม ตุ้มโฮมกัน จานเบิร์ดจานโจ ไป นี่ไหม เอ้ยเอเลี่ยเลยเด้อเนี่ย ปลาแดกเอามาไว้กินนี่ล่ะเอื้อยเพิ่นซื้อให้ จากเมืองนอก เอื้อยฮักเอื้อยแพงนี่ล่ะพอแหลมเด้ ฮะ บ่ ป้าอาจารย์นี่ครับนี่อาจารย์ สวัสดีครับยามมื้อเช้าอีกเทื่อนึง นี่น้ำกิน นี่ครับเอาน้ำกินนะครับ เดี๋ยวปลาแดกไปบอกแม่ยายหนุ่ยก่อน เจ้าเพิ่นได้ใส่กินกันมา
เอาไปใช้
ไปบอกแม่ยายหนุ่ยก่อนเถอะเราย่านว่าเป็นนั่นของอันนี้นะ
มีตำบักหุ่งอยู่บ่นั่น
ตำบักทั่ว ที่เด็ดเลยแกถ่าเลยนะอาจารย์เด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นให้รางวัลน้ำใจบ้าเฮากะเอามาตุ่มมาโฮมกันเมื่อคืนนี่เซี่ยวน้ำ เซี่ยวน้ำ เพิ่นให้รางวัลน้ำใจมากคือกันก็เลยไปซื้อน้ำกินนั่นล่ะนะครับ เงินซื้อน้ำกินซื้อไก่ซื้ออันนี้ก็ของเซี่ยวน้ำเพิ่นเมื่อคืนนี่ นะครับหลังจากที่ แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ซื้อน้ำกินมากินกันแม่ กินแล้วบ่ข้าวนั่นพ่อ กินข้าวหรือยัง ไปตำบักทั่วไก่ย่างซื้อมาบักคักเลยเดี๋ยวนี้
กินมื้ออื่น
โอ้มัน รักเสียดปากรวยๆมันนายเลยเนาะ ปลาแดกนี่เอาไว้กินเฮาเด้อ อันเอื้อยเพิ่นนำมาไว้สิเอาไว้คั่วพอเด้อ เสียวตั้งไว้คั่วนั่นล่ะเพราะว่า
มันตากแดดนี่เอาไว้นี่ละยามกินค่อยมาเอา
บ่ นี่เด้อนี่เด้อ
เอาไปกินก่อนจักสองขวด
เอาซั่นเอาไว้นี่ล่ะซั่น
มันไปตากแดดนั่นแหละ
กินข้าวแล้วบ่
ยามอยากเฮ็ดแนวกินก็สิได้ไปเฮ็ดกินกันได้
เขามีแล้วบ่
อาจารย์เพิ่นหนึ่งแล้วไหม
อัน จังลอย
ปิ้งไก่
อันนี้โทรศัพท์นี่กล้องมันบ่ชัดเอาไปล้างเขาเฮ็ดให้ได้บ่
ของผมก็คือกันเนี่ยผมอยากซื้อเครื่องใหม่อยู่เดี๋ยวนี้
ติ
ครับ
ถ่ายไปถ่ายมาเป็นมั่วเป็นหมองเป็นสีเสาเสาลง
นั่นแหล้วมันเป็นนำโทรศัพท์คือเราใช้งานโดนแล้วไหม
ติ
ผมก็ยังอยากซื้อใหม่อยู่เด้อเดี๋ยวนี้
แต่กล้องหน้าชัดๆเด้แต่ว่ากล้องหลังนี่
อ๋อ
ถ่ายไปถ่ายมา
แม่ได้เซ็ตหน้าปัดมันบ่
เส้นเบิดแล้ว
แสดงว่าเป็นที่ระบบนั่นแหละครับ
ถ่ายไปถ่ายมาเป็นคืออากาศเขาเป็นคือหมอก
อ๋อ แสดงว่ากล้องมันจากเสื่อมแล้วครับเนี่ย
บอกเขาไปไงเอาไปร้านเขาเบิ่งเขาเซ็ตได้บ่นอน
บ่โอ้ยากอยู่มันก็สิซ้ำซื้อเครื่องใหม่พุ่นแหล้ว ซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าผมคือผมยังบ่ไปซ่อมเลยนี่คันแม่นซ่อมมันก็ซ้ำซื้อเครื่องใหม่ไหม
เทิร์นได้บ่
เออก็สิได้อยู่ดอกจ้องเท่าใดพอพันบ่นี่
ของว่า1,000นี่แหละ
นั่นประมาณนั้นละ
ย่างหลายย่างหลาย
เอาตัวใดก็เอาตัว
แม่นครับ ซื้อเครื่องใหม่ไว้ซื้อจักบักหมื่นกว่า20,000นี่นะประมาณนี้ แต่ใส่ละเงินบาทนี่
มาซื้อโทรศัพท์
ใครแน่มาขึ้นพากันไล่สดเหรียญกับโทนเสี่ยวน้ำโอนมาให้คนละ2,000 2,000พอได้จวด
ใคร
เมื่อคืนโทนได้2,000ผมก็ได้2,000แล้วก็ อันพี่ใหม่ได้2,000โจสักกะลินมาลองน้ำกลนอีกก็เลยแบ่งให้เพิ่น500เหลือ500ไปซื้อน้ำกินก็เลยซื้อน้ำกินมากินกันก็ส่วนไปกินข้าวน้ำนี่ไปตำบักทั่วไก่ย่าง ปลาแดกนี่ของเอื้อย เดนมาร์ก เอื้อยฮัก ซื้อมาแล้วซื้อมาไว้แล้ววันว่าซื้อมาให้ทีมงานเฮากินเด้อว่าซั่นพ่อแหลมแม่นุ่ยทีมงานอาจารย์นักดนตรีทุกคนนั่นล่ะนะครับก็
ผู้ใดก่อนผู้ใดก่อนพี่นาง
เอื้อยฮัก
เอ้ฮักบอดนั่น
เอื้อยฮักบอดแม่ที่เพิ่นเหมาวัดดีๆนั่นนะ
เจ้
ครับเพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อปลาแดกมาไว้เฮ็ดกินว่าซั่นก็เลยเอาไปเอาอันปลาแดกปากแดงเด้อเพิ่นบ่งเลยมาพร้อมในปลาแดกปากแดงพี่นางลำพันธ์เมื่อวานก็ได้กิน
ตักเอาแกงปลาไปกินได้เด้อ
ซอยจุ ฮะ
แกงปลาอยู่ในหม้อเด้อ
ครับครับได้บอกอาจารย์เพิ่น กินแล้วแม่นบ่
กินแล้วกินแล้ว
เออกันกินแล้วบ่กวนออกซั่นไปดอกซั่นนะ
ตักเอาไปเบิ้ลรถ
<laughs> ไปพี่น้องเฮาโอ้ผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ เราขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเด้อจังสิโทรกลับเด้อ จ้าพ่อแหลมว่าให้ตักเอาแกงปลาไปกินเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ไปอาจารย์เพิ่นแต่งผ้าขาวแล้วทางพุ่น แน่ทางนี้แต่งผ้าขาวแล้ว เพิ่นว่าอันแกงปลาตักมากินเด้อเพิ่นว่าพ่อแหลมว่า โอ้ย ไก่นี่แหละครับขอบคุณเพื่อนน้ำนะครับเมื่อคืนไลฟ์สดเพื่อนน้ำโอนเงินมาให้ก็เลยได้ซื้อกับข้าวกินกัน
ไก่เขาใหญ่นะครับ
นะครับเซียวน้ำไก่ไว้ไม่นกกระจอกเทศว่าสันจานเบิดว่า <laughs>
มันเคยตายไม่เคย
ใหญ่คักเนาะสมกันเลยครับเจ้าโอ้นางทั้งหมดเอากล้องมันบ่สัตว์ทั้งนี้
หลังจากเราต้องหาติ๊บของมาไว้นี่
ทิพเข่าบ่พอ
โอ้ยนี่แหละเปิดนี่ได้เอาฟางออกครับว่า
เออแม่นแน่เนาะเดี๋ยวผมสิ
ซื้อติ๊บของมาไปจักสองติ๊บนะครับ
ซื้อมาไว้อยู่ เดี๋ยวซื้อหาอัน
ติดใส่ถังมันกันนั่นมันเย็นเร็ว
หา ร้านซื้อมาไว้ก่อนมันจังบ่แห้งเนาะพอเนาะ
ใส่ติ๊บรถครับ
เนี่ยเอาฝาครอบไว้ไหนเนี่ยยังห่อนอยู่เนี่ยไปปิดก็เปิดฝาออกในเย็น
แม่นแม่นแม่น แม่น ครับ โอ้ย เนี่ยของหวานแนวมากกว่าเพิ่นแถมให้
มาครับมาครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ตำบักทั่ว ใส่ละจานโจ บุกแล้วว่าหันมาเอื้อนเลยไหม
แล้วเขาก็โทร
โอ้ยนอนต่อยว่าจังเว้ย
ไปบอกแล้ว
นอนนั่นอยู่ในรถตู้เพิ่นนั่น ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนี่ร่วมกันเลยพี่น้องนี่ของที่อาจารย์ไก่โอ้ย
ไงนะ
ว่าแม่นอัน นกกระจอกเทศ กินแต่ในฮอดเลี้ยงกับบ่เบิดนี่ นะครับเอามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ อาจารย์
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไม่นุ่ยกินหรอบอก
กินแล้วกินต้มปลาเป็น
กินแล้วเพิ่นว่าอันต้มปลาแกงปลาตักให้กินให้เด้อเพิ่นว่า เต็มหม้ออยู่อันตักให้กินให้แหน่เพิ่นว่า
เลือดไปปวดขากัน
อืม
กินไก่
คัน
เป็นยังครับ
นั้น อยากกินก็ไปตักเอาแล้วว่า ตักเอาโลดแต่บ่ทันอยากปานใดดอก ของเอาก็ค้างไว้สนั่นเมื่อคืนลงเอาปลาก่อนกันม่วนกุ๊บตีพี่น้องเอ้ยอาจารย์ก็ไปเมื่อคืน <laughs> อาจารย์ไปจิตก็ไปนำได้เมื่อคืนนี่
เดี๋ยวท่านจะมาซอย มาแหลมล่างเห็นไหมเพิ่นไปมาคุบเลย้นะ
โอ ครับผมครับผมฮะ
อยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่
เออไหนเราแกงไว้อยู่หมอไปตักเอาแม่ขันอยาก
บ่แล้วอันไปเอาปลาเลยก่อน
นี่เด้ของอีเลยอยู่นี่ นี่ปลาอยู่ข้างกำแพงเขานี่ไหม
พากันลงไปเนี่ย
เออ อยู่ข้างกำแพงนี่ซะนี่
เที่ยงคืนเลยมันขึ้น
<laughs> มาพี่น้องมากินข้าวครับเนี่ยครับ นี่ละพี่น้อง ได้หยังมากครับมาเจอจุนกันกินน้ำกันยงสิละพี่น้องนะครับผู้บ่ได้เมื่อบ้านนะครับผู้อยู่โดม
ไปเอามาอีกครั้งหนึ่งมันเท่านี้
ครับ
ซอยแล้วล่างมันเท่านี้
พอดีมาขึ้นพระกันไล่สดเหรียญทดลองเครื่องเสียงของสั่งนี่ครับตู้ยังตั้งอยู่นี่มือแรงกันมีโอกาสขันว่ามีแมวลาก็สิได้นั่งไล่เหรียญให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันอยู่ดอก นะครับพอดีมาขึ้นไล่กำลังมวนบอดโจเพิ่นเอื้อนไปกินย่างกุ้ง กินอย่างแน่โอ้บอกหลายแนวมาขึ้นก็เลยได้พากันจบไล่สดก่อนไปกินย่างกุ้งก่อนนะครับสนุกว่า บาดนี้ครับเลยพากันเฮ็ดคลิปหาปลาขอนต่อเลยบาดนี้ ที่แรกว่าสิพยายามบ่วงหนูแขกหลอด ลักยามบ่วงหนูแขกหลอดไปพ่อปลาขอนเอาปลาขอนเลยบาดนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกับอาจารย์ นะครับจะข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆสำหรับรางวัลน้ำใจจากเอื้อยฮัก นะครับทั้งเดนมาร์กขอบคุณเพื่อนน้ำ ทั้งเดนมาร์กทั้งสวีเดนพุ่นละนะครับขอบคุณสุขูสุคน นะครับที่มีความเมตตากรุณาโอ้ <laughs> รินพันกัน นะครับพอได้เจือจุนกันพอได้กินข้าวกินน้ำแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับพี่น้องครับ รายได้ต่างๆเฮากะนี่แหละเอามากินข้าวกินน้ำกันแน่แล้วก็
อันนี้สิพันไข่ทั้งหมด
ใส่ซอยส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเติมน้ำมูกน้ำมัน
มันมีอันเนาะ ไก่พันไข่
นะครับก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เห็นความ มีความอนุเคราะห์ความเมตตากรุณาให้นะครับพอได้กินได้ยากันอาจารย์เฮาเนาะอ่ะ ไปคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องกินข้าวก้อนบัดนี่ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงร่วมใส่กันเลย
ของแท้ตัวเนี่ย
แม่นบ่
คืออยู่นี่
แซ่บบ่ตามบางตัว
แซ่บ
นั่นร้านนี้แน่นอนนะครับ ร้านแรก เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับซื้อร้านมาจากไหนก็ลืมละร้านแรกเลยขันมาจากขอนแก่น ขันมาจากโกสุมร้านสุดท้าย มันสิเป็นร้านอาหารติดถนนหนทางติดถนนใหญ่
บุญใจบ่
แม่นบ่ ร้านอีหยังบุซื้อร้านบ่ได้อ่านเบิ่ง แต่ว่าอาจารย์ทินกับอาจารย์หวังเมื่อนั้นว่าตัวนี้เสียบก็เลยซื้อร้านนี้นะครับพี่น้องขันมาจากโกสุมเนี่ยมาทางโกสุมในร้านสุดท้าย ขันมาจากขอนแก่นร้านแรกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับอยู่ข้างทางนี่แหละอยู่ข้างบึงนี่แหละนะครับ เอาจวดจาดฟาดบึ้มตัวเฮาบัดนี่ โอ้ยไก่เนาะอาจารย์เนาะอ่ะพี่น้องครับขออนุญาตกินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ
ไก่พันไข่กัน